อ่ากองทัพที่มาร่วมงานวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ครับวันนี้ก็อยู่ที่ CentralChidlom นะครับผมก็รู้สึกว่าอ่าบรรยากาศ festive มากๆนะครับก็เหมาะกับช่วงเวลาคริสต์มาสซึ่งเมื่อกี้เราเห็นแบบต้นคริสต์มาสที่เป็นสีทองไปแล้วเนาะรู้สึกว่าแบบโอ้โหนี่แหละคืองานคริสต์มาสในแบบอ่าสิ่งที่พี่เห็นมาตลอดอะไรเงี้ย
อ่ามันพิเศษยังไงบ้างคะสำหรับงานนี้
คือด้วยธีมของงานด้วยเนาะ EveryMomentWithYou ก็คือมากับคนพิเศษได้ครับแล้วก็มากับครอบครัวได้แล้วก็รวมถึงทั้งใครต้องการอะไรพิเศษพิเศษแบบว่าน่ารักๆสำหรับทุกคนก็สามารถมาอ่าช็อปปิงที่นี่ได้ด้วยเหมือนกันครับผม
เราเล็งของขวัญอะไรพิเศษหรือยังคะที่จะไปซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่
เอ่อจริงๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่ก็คือมีอยู่แล้ว
อ่า
แล้วก็สำหรับวันนี้ที่มา <coughs> ก็อ่าเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยประมาณแบบว่านาฬิกาอะไรแบบนี้ครับผม
อ่า อืม
ครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มากับทางแบรนด์แบบว่าเอ่อ Seiko เนาะก็เป็นเกียรติมากๆครับผมแฮปปีมาก
อืมอ่ะสุดท้ายนี้ให้กองทัพพีคฝากงานวันนี้หน่อยค่ะ
ได้ครับยังไงก็ฝากนะครับก็จริงๆอะงานมีโอ้โฮยาวเลยเนาะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้เริ่มมาสามวันแล้วแล้วก็วันนี้นะครับใครที่อยากจะต้องการอะไรของขวัญพิเศษให้กับทุกคนนะครับก็สามารถมาที่อ่า CentralChidlom ได้เลยครับผม
อ่าวันอ่าวันเกิดคุณพ่อที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ฝากด้วยครับ วันเกิดใครนะครับไม่ใช่ <chuckles> วันเกิดคุณแม่วันเกิดคุณแม่
อ๋อใช่ใช่วันเกิดคุณแม่
ใช่ อ๋อวันเกิดคุณแม่พอดีไปทำงานไปทำงานที่อ่าต่างประเทศที่เกาหลีอะไรเงี้ยครับก็เลยได้แต่ Happy Birthday ผ่านแบบว่าโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับ
เป็นไงบ้างคะพอไปเกาหลีแล้วติดใจไหมเห็นจากภาพในอินสตาแกรมคือแบบเออ
โอ้โฮก็อากาศดีครับอากาศดีแล้วก็พอดีพีคมากลับมาในช่วงที่วันนั้นน่ะหิมะตกพอดีเนาะแล้วก็จะบอกว่าไม่ได้เห็นหิมะตกแล้วเขาแบบเพิ่งเพิ่งมีแบบเพิ่ง LINE LINE กันมาบอกอะไรเงี้ยครับว่าหิมะตกแล้วนะอะไรเงี้ยก็เสียดายนิดหน่อยครับ
อืมกลับมาปุ๊บเหมือนหนุ่มเกาหลีเลย
เอ่อเหงื่อท่วมอยู่ตอนนี้
안녕하 세 요
안녕하세요 <laughs> ไม่หรอกครับก็ยังเป็นพีคคนเดิมเหมือนเดิมแหละครับแต่เพิ่มเติมคืออาจจะนอนน้อยไปบ้างเล็กน้อย
<laughs> เป็น <chuckles> ทำไมอ่ะพี่พีค
ครับผม
ตั้งแต่ต้นปีจนถึงท้ายปีนี้เป็นยังไงบ้าง recap ให้ฟังหน่อยมันนอนน้อยขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็สรุปปีเนาะอันนี้ปลายปีแล้วเนาะก็รู้สึกว่าเอ่อตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนเนี้ยอ่าได้ไปมีโอกาสได้ไปหลายประเทศมากครับก็สนุกมากได้ทำอะไรหลายๆอย่างแบบอ่าที่ไม่เคยทำมาก่อนตั้งแต่ต้นปีก็มีโอกาสได้ไปแบบรายการที่จีนก็แบบ
โอ้ว้าว global ไหม
ไปไปร้องเพลงอยู่ในแบบเรือเรือ cruise อะไรอย่างเงี้ยครับผมซึ่งแบบเป็นอะไรที่แบบในชีวิตนี้พี่คงไม่ได้มีโอกาสอะไร
ก็โกอินเตอร์หลายรอบอยู่เหมือนกัน
ใช่ครับก็หวังว่าในในข้างหน้าก็ทุกคนก็จะได้เห็น part นี้ของพีคมากขึ้นด้วยครับ
อืมอย่างในปีหน้าอย่างเงี้ยค่ะเป็นยังไงบ้างเรามีแผนอะไรหรือยังกับโปรเจกต์
ครับ ก็เป็น project
อะไรใหม่ๆไหม
ตั้งแต่ต้นปีแล้วแล้วกัน
จริงเหรอ
ครับแต่ว่าขอฝากละครไว้ก่อนมีละครให้ทุกคนได้ดูแต่ว่าช่วงที่ละคร on ก็อาจจะต้องมีไปทำงานต่างประเทศด้วยเหมือนกันครับผม
ตัวไม่ติดไทยแล้วนะ
ใช่ อ่า
ยังไง
ก็กลับมาด้วยก็ได้ครับกลับมาด้วยก็ดีบินๆไปๆกลับๆได้ไม่มีปัญหาครับ
แสดงว่าต่างประเทศก็คือมาจีบพี่พีคบ่อยอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อาก็ใช่ครับใช่ก็ก็มีโอกาสด้วยแหละก็
ดีใจไหม อือฮึ
ยินดีครับดีใจมากๆที่แบบได้ได้ไปเปิดอะไรใหม่ๆมุมมองใหม่ๆในการทำงานใหม่ด้วยครับ
ติดใจอะไรที่สุดไหมอย่างแบบละค เป็นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ตอนนี้ก็ลองทำมาหลายอย่างเนาะก็รู้สึกว่าอยากจะลุยเพลงอีกสักรอบไปเรื่อยๆครับเพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่า คือคือ demo ที่ทำมันเยอะมากแต่ว่าน้องๆยังไม่มีโอกาสได้แบบให้ทุกคนได้ยินกันเลยอะไรเงี้ยก็เลยอยากจะปีหน้าที่ plan ไว้ก็คืออยากจะให้ทุกคนได้ฟังเพลงของพีคที่แต่งมาไว้พอสมควรครับผมประมาณนั้นครับ
อ๋อ
ได้ครับ
โอเคโอเค
ครับ
งั้นให้พี่ฝาก ละครหน่อยค่ะ
ได้ครับยังไงก็ฝากละครเรื่องก็รักมันปักใจด้วยนะครับก็เดี๋ยวจะ on air ช่วงต้นปีหน้าเลยก็เปิดละครมาเปิดปีมาก็ได้เจอละครของพีคเลยกับทางช่องสามนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็ โปรเจกต์อะไรอีกหลายๆอย่างที่พีคเนี่ยเพิ่งเพิ่งกลับมาอะไรต่างๆก็ฝากอ่าทุกคนอาจจะได้เห็นในช่วงปีหน้ายังไงก็ฝากด้วยครับพูดอะไรมากไม่ได้นะครับแต่ว่าฝากด้วยครับผมขอบคุณมากครับ
อ่าโอเค
ขอบคุณนะครับขอบคุณ ได้เลยได้เลยครับ
เฮ้ยยัง
<laughs>
ครับครับครับ
ได้เลยครับ
ตรงนี้จ้ะตรงนี้จ้ะ
ตรงนี้นะ
ร้อยแล้วโอเค ขอบคุณครับ ครับผม โอ้โห กระชับอีกแล้วเหรอ โอ้ร้อยชีวิต
อ่ะ ได้
เมื่อกี้พี่เขาบ๊ายบายพี่บ๊ายบายด้วย
อันของทัพพีของพี่นะหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ